ยัง
พ่อแม่เอาหยังป้อนข่อยสั่งมาคือตัวน้อย เว้าหอดของทางในข่อยว่าซ้ำแมงมี เชิญเว้าไปเลยเด้อพี่น้องนี่บ่เสียใจเพราะว่าของทางในหนองใหญ่ปานฟ้า
แต่งหน้าว่ะไอ้แต่งให้ สวยเด้ ไม่แต่งแล้วแต่ ไอ้แต่งคนเดียวสวย
ใช่
มันจะว่า โอ้ยกูตกใจอีกแล้วล่ะ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ผู้ไหนล่ะเนี่ย
คอย
ไผก่อ
คอย
ข่อยจังไดเจ้าตัวหันน่ะ ที่แม่ข่อยแม่ เอา เอาข่อยไปก็เหืองล่ะฮั่น
เจ้าบ่เข้าใจ เจ้าบ่เข้าใจ
ใช้เจ้า
อันนี้เจ้า นี่เจ้า พี่คอยคอยคอยค่อยนะเธอนะ
เจ้าจริง
อืม
เจ้าคือใส่สินฉัน เอา บัดข่อยคือใส่สูตรจัง
ចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំងនាងអើយចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំងចង់បាននាងអើយប្រពន្ធប្រាំង។